โหสวยมาก เราไปถ้ำนาคามาเมื่อปีที่แล้วเป็นช่วง เดือนอะไรสิงหาเป็นช่วงหน้าฝนพอดีแล้ววันเช้าวันที่ขึ้นน่ะฝนตกก็คิดอยู่ว่าเฮ้ยจะได้ไหมอะจะได้ไปหรือเปล่าได้ขึ้นหรือเปล่า สุดท้ายก็คือฝนหยุดขึ้นประมาณ9 โมงสวยมากคือแบบถือเป็นจังหวะที่ดีมากเพราะว่าช่วงหลังฝนน่ะ มันจะแบบต้นไม้มันจะแบบเขียวชอุ่มดูดิดูมอสเนี่ยเราชอบหินซอกนี้มากเลยคือแบบเป็นต้นอะไรอย่างเงี้ยข้างหลังอะเห็นปะเดินไปยิ้มไปคือแบบว่าชอบอะอากาศก็ดีมากเย็นสบายแล้วก็แบบอาจจะต้องมีแค่ระวังเรื่องอาจจะลื่นนิดนึงบางจุดเพราะเป็นหินเนาะ แล้วเราไปช่วงวันธรรมดา คนน้อยมีแบบผู้ใหญ่แบบผู้สูงอายุอะไรเงี้ยอันนี้เดินไหว้ทั้งวันเลยค่ะอยู่อย่างเงี้ยค่ะ 4 ปีที่เรียนธรณีวิทยามาบอกตรงๆว่าขึ้นไปทริปนั้นไม่มีสักนาทีที่นึกว่าหินชุดนี้เกิดยังไงเดินไหว้ขอให้รวยขอให้รวยอย่างเดียว
ตรงนี้ก็เป็นมอส
แล้วก็แบบ
โอ้ my
เดอะเนี่ยอย่างเงี้ยบ่นอย่างเงี้ยทั้งทางอะว่าสวยมากอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็เจอแบบต้นไม้อะไรต่างๆที่ไม่เคยเห็นเคยเจอแล้วก็
god
ทุกอย่างเอื้อเนาะให้เราตกหลุมรักเราคิดว่าเราจะไปอีกแน่นอนแล้วก็ จะต้องมีไกด์นะคะทุกการเดินทุกกลุ่ม พี่ไกด์เขาก็แบบแนะนำนู่นนี่เล่าเรื่องตำนานอะไรอย่างเงี้ยดีเธอมีไกด์อะคือมันเพื่อความปลอดภัยด้วยเนาะการมีไกด์อะไม่ว่าเราจะเคยขึ้นไปแล้วหรือยังอะไรเงี้ย เราก็ไปทุกยอดค่ะ ทุกทีพี่ไกด์บอกว่าเออเรานี่เดินเร็วนะครับถือว่าเดินเร็วก็หนูก็เดินตามพี่อะค่ะ <laughs> เออแบบไปแวะน้ำตกด้วยนะ แต่ก็ถือว่าเร็วแหละเราแบบขึ้นลงอะตั้งแต่9 โมงลงมาถึงข้างล่างประมาณ บ่าย 2อะ หลังจากนั้นก็ขับรถต่อมาเลย ที่ อุดรน่าจะอุดรแหละเออ <laughs> โรงแรมก็ดีนะคะแต่ว่าชาเย็นไม่อร่อย อันนี้แล้วมาดูเหตุผลที่เรา ไม่ลงรูปลงคลิปอะไรสักที ดูมันยังไม่หมดนะ อีกได้อีกเลื่อนลงได้อีกมันยังไม่หมดค่ะ มันเยอะเกิน overwhelm by camera roll